สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับ แฟนช่อง รัตมณี channel สุภูสุคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะอยู่ที่วัดป่าบุรพาราม แล้วก็พาพี่น้อง FC มาตามต่อแนวทางหลวงพี่โต้งนะคะ ตัวเลขหลวงพี่โต้งในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 ค่ะ ซึ่งคลิปก่อนๆที่แอดปล่อยออกไปก็จะเป็นตัวเลขคำนวณหลวงพี่โต้งนะคะ บัดนี้มื้อนี้จะพาพี่น้อง FC มาตามต่อ ตัวเลข น้ำตาเทียนขันน้ำมนต์ซึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชมหลวงพี่โต้งเพิ่นก็ได้ทำพิธีหยดน้ำตาเทียน บัดนี้มื้อนี้ก็เลยจะให้ทาง YouTube นี่ มาถ่ายทำมาถ่าย แล้วก็เผยแพร่แบ่งปันพี่น้อง FC ออกไปให้ได้เบิ่งได้เสี่ยงได้ลุ้นได้ไปตีซ้อยกัน จับคู่ซ้อยกันนะคะ แล้วก็มื้ออื่นว่าสั่นค่ะท่านผู้ชมหลวงพี่โต้งเพิ่นจะจับคู่ให้เฮาเบิ่งนำว่าสั่นค่ะมื้อนี้ให้มาเบิ่งสะก่อนเด้อว่าสั่นให้ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางไว้สะก่อนนะคะค่ะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขหลวงพี่โต้งกับฝากเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ให้กำลังใจกับทางช่องนะคะ ไปค่ะ ตามแอดมาจ้ามาไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ตัวเลขน้ำตาเทียนนี่สิถืกใจตรงใจกับพี่น้อง FC บ่น้อ
มาเบิ่งแมวเบิ่ง
มาเบิงมาเบิง
งามกว่าทุก
งามบ่
งามกว่าทุกงวดที่ว่าเฮ็ดขันน้ำมนต์ตัวแม่
โอ้งามก็ทุกครั้ง
เพราะว่าเฮ็ดห้องใหม่กุฏิไปอยู่ห้องใหม่
ค่ะ ไปอยู่ห้องใหม่ไปอยู่กุฏิใหม่
ก็ว่าใหม่ก็บ่ใหม่ก็กุฏิเก่าล่ะไปอยู่ชั่วคราวน้ำตามีปัจจัยเฮ็ดกุฏิตัวพุ่น
ค่ะ ปาดงามอีหลี
แม่นงามกว่าทุกเทื่อ
พี่น้องคืองามแต่ตัวแดงเจื้องเครื่องบาทนี่
และเฮ็ดง่ายกว่าทุกเทื่อพร้อม
โอ้บ่จ้า
เฮ็ดง่ายหมายถึงว่าบ่ได้นั่งโดน
ค่ะ
บ่ได้เฮ็ดโดนแม่บ่ก็เลยบ่เมื่อยปานใดบ่เมื่อยคือจั่งทุกงวด
ค่ะ มีเลข5 ตัว
แม่น
มี3มี8มี7มี4มี5
เก้าซะแม่
9ติ
แม่น
เอาเป็นจังสั้นบ่
หาจะหาคิดว่าบ่ยาวจั่งซี้แหม
เอาพี่น้อง FC ก็เบิ่งเอา วิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะตัวเลข9กับเลข5นี่มันก็
แม่นก็คือกันเนาะ
คือกันจ้ะ อันหลวงพี่นี่ จับคู่ให้บ่
ลูกอยากเบิ่งอีกจักคืนหนึ่งแม่
อีกคืนหนึ่งก่อนเนาะ
แม่นเพราะว่ามื้อคืนนี่ เฮ็ดแล้วก็ว่าสิอั่นเบิ่งต่อก็เลย บ่ได้เฮ็ดย้านมันเมื่อยโพด
ค่ะ
ก็เลยว่าจะเบิ่งมื้อแลงนี่ล่ะ อาจจะ อาจจะนั่งบ่อาจดอกนั่งสมาธิก่อนแต่ว่าเราก็นั่งสมาธิหรือตอนนอนอาจจะฝันดีเหมือนงวดเมื่อกี้ก็ได้
ค่ะ
แต่พูดถึงว่าลูกอยากเบิ่งอีกขึ้นอีกก่อนนั่งเบิ่งก่อน นั่งเบิ่งถ้าเห็นก็สิจับคู่ให้ ถ้าฝันดี ก็สิ จับคู่ให้คือเก่าล่ะคือว่ามื้ออื่นแม่
ค่ะ หลวงพี่จัดตัวเลขเข้ามาชิดๆกันให้แน่ได้บ่แต่ต้องบ่ได้บ่
อืมได้อยู่
เงือขาล่ำอยู่เนาะ
ได้อยู่ลูกแต่พูดถึงว่าอันนั้น
อ๋อ ผู้อื่นก็
มันกระจายกันบ่แม่
อยากให้มันท่อนๆกันแน่สันดอก
อืม
เออ นี่มันอยู่มาแก่อยู่มันอยู่มาอยู่ มุมแก่ขันโพด
งั้น
จ้าเออ นี่นะ
จำความฝันลูกได้บ่ที่ลูกฝัน
ค่ะ
ฝันว่าเด็กเห็นเด็กลอยมา
จำพอได้เลย สอนสุฟังไม่รด
ที่ว่าแม่เขียนไว้อยู่บ่ มื้อนั้นยามแลงเขียนไว้อยู่มั้ง
เขียนไว้บอติ
นี่
จังหวะจังหวะอยู่ในนี่ละ
ที่ ลูกฝันว่าเห็นเลขลอยมาในอากาศที่ว่าบ่เคยฝันจักเทื่อนะ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นเลขสามตัวแล้วมันตรงกับเลขคำนวณที่ว่าลูกคำนวณไป แล้วมาเฮ็ดขันน้ำมนต์แฮ่งตรงสามตัวตัวแม่มีทั้งสามตัวเลยประมาณนั้น
ค่ะ
ที่ว่า934น่ะ ว่าเลขฝัน
อืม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 
เลขฝันนั่นนะที่ว่าเห็นเลขลอยมาน่ะ ที่ว่าลูกฝันเห็น934นี่เป็นเลขคำนวณที่ว่ามันตรง
เดี๋ยวเบิ่งกันได้จดไว้ปะ
กับ34ว่าจะออกบ้านบ่พ่อ
ไปเลือกตั้งเขาก็แล้ว
อืม คนหลายแม่นบ่
โอ้อ้างกันเติบอยู่แต่ละเพราะว่าคนบ่เลือกตั้งมาหลายปีเนาะ
หลาย บ่ได้เรียกตั้งโดน
อืม
ก็ ให้คนร่วมมือร่วมใจกันดีอยู่
โอ้ 934
ประชาธิปไตย
แม่นที่ลูกฝันน่ะ
แม่นแม่นได้จดไว้อยู่ แต่ว่าแห่งจำบ่ได้
มันหลายหม้อง
จะเอาให้อันหลวงพี่ย่ำให้รอด
ว่ามาตั้งกล้องมา
แม่นก็คือว่านั่นลูกฝันน่ะบัดนี้มันตรงกับเลขคำนวณแล้ว
ฝันดีแล้วบ่ครับ
ที่ว่าฝันพุ่นล่ะพ่อฝันตอนที่ว่าเห็นเลขลอยมานั่นล่ะ
ครับ โอ้
ก่อนจะมาได้เลขคำนวณ แล้วก่อนจะมาเฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วในขันน้ำมนต์มีทั้งสามตัวที่ว่า
ครับ
จะตรงกับเลขฝัน นะเฮ็ดเมื่อคืนเป็นว่าตัวเลขงามกว่าทุกเทื่อทุกงวดที่ว่าลูก
เฮ็ดเมื่อคืนนี่บ่ครับนี่
งานที่ลูกเฮ็ดขันน้ำมนต์มาเทื่อนี้จะงามงามกว่าหมู่
อืม
งามกว่าทุกเทื่อที่ว่าเคยเฮ็ดมา เนี่ยก็เฮ็ดบ่ง่ายพร้อมง่ายบ่ง่ายหมายถึงว่านั่งบ่โดนประมาณนี้แหมพ่อ
เอา ครับ
งามงาม
งามอีหลีว่าตัวเลข
มีสี่มีสาม มีห้ามีเจ็ด แปดบ่นะครับนะ
งามเอา
แม่น เบิ่งตัวหนังสือลูกกับแต่ตัวในขันดู
เออ เอาเนี่ยก็เห็นเป็นเลขห้า
พ่อเห็นเป็นเลขห้า
แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นบอกว่าเลขห้าผู้ใดเห็นเป็นตัวใด
อืม
แต่ละแอดมินแต่ละคน
อืมลูกก็ว่าเลขเก้าแล้ว
อันนี้บอกของว่าเลขห้า
อืม
เฮาอย่าสี่เด้อ
แม่น
อย่าสี่
บอก
เจ็ด
แม่น
อืม
เลขห้า
เป็นห้าก็ได้เป็นเก้าก็ได้
อืม
อ่า
แต่เบิ่งค่ะ
หามันแหงแอวยาวโพดว่าซั่น
ถ้าเบิ่งทางพี่ที่เป็นเก้า
เนาะแต่หาคือแอวยาวไอ้นะเนาะแม่นบ่
79438
<laughs> ขนาดมันแอวยาวโพดว่าซั่นหลวงพี่ว่า
แม่น
เอาก็ให้เฮาเบิ่งเอาล่ะเนาะ
เนาะแม่น
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง FC แต่ว่าหลวงพี่นี่มื้อแลงจังค่อยสิไปนั่งสมาธิจับคู่ให้เนาะ
ครับลูกอยากนั่งเบิ่งก่อน
นั่งเบิ่งก่อน
แม่น
เอายังมีมือแรงอีกอยู่ติ
เที่ยฝันดี
มื้ออื่นเฮามาเอาคู่เพิ่นสิจับคู่ให้
นี่ล่ะพ่อคือว่าลูก ให้เบิ่งตัวเลขถ้าโยมพ่อโยมแม่เพิ่นมักตัวเลขจากจับคู่เองจับก่อนก็ได้
ครับ
นะจับก่อนที่ว่าตัวเลขในหาตัวนี่จับก่อนก็ได้ ถ้าตรงใจมักตัวที่ว่ามันน่าจะมาเนาะ
อืม
แต่เลขอ่ะมันตรงกับความฝันลูกทั้งสามตัวมีอยู่ในนั้น
ครับ
ที่ว่าเห็นฝันว่าเลขลอยมาในอากาศนั่นล่ะพ่อ ที่ว่า934ที่ว่าลูกฝันตอน
มีเก้ามีสามมีสี่นี่ติ
แม่นในขันน้ำมนต์มันมีเก้ามีสามมีสี่คือกัน
ค่ะ
แต่ที่เหลือมันก็เหลือแค่สองตัวหนึ่ง ก็สามตัวสองตัวนั่นแหละ
ครับ
เนาะตอน ช่องเจตูมากับแม่หาเก้าบ่ ตัวเลขมันจะลอยจับคู่เองตัว
อืม
เหมือนน่ะจับคู่สามตัวกับสองตัวเลย
จ้า
ก็ว่างไว้ที่ละแต่ตัวเลขลอยเข้าไปจับกลุ่มกันเอง เอี้ยเอิ้นเอี้ย
เป็นยาย
บ่ ร้านบ่พ่อ
ร้าน เอาร้านมานำ มากับแมว
นี่ล่ะคือว่าตัวเลขขันน้ำมนต์พ่อ
เอาบานนี้ให้พี่น้อง FC เบิ่งขันน้ำมนต์นำกันเด้อบาน มีหม่อง เอาซองทั้งนี้เลยบ่
เอาเท่านี้ก็ได้พ่อเอายับไปอีกก็ได้ตัว
ฮะ
เอา ใกล้ๆนี่เห็นน่าจะเห็นอยู่ดอก
พี่น้องปฏิว่ามีแต่เว้าว่าเรียกจักเรียกอยู่ไสปฏิว่าจังซี่เนาะ
<laughs>
เอา
นี่ยังสิเห็น
เห็นบ่
เบิ่งสิพัน
กล้องบังกันบ่
เบิ่งสิพันเป็นหาเนาะ
เป็นหามแต่ว่ามันหามแล้วนั่นนะ
หาแอวยาวโหดพอลูกว่า
บ่
หาแอวยาว
แม่น
เอา
เพราะว่า
ถ้ากลับหัวสิเป็นเก้า
ตอนที่ลูกเฮ็ดตอนนั้นมันมีเลขหาจะเป็นอีกแบบหนึงแหม ลูกก็ลูกที่ว่า
ครับ
จะบ่แอวยาวจั่งซี้นะ
อืม
มาเป็นหาก็ได้ ลูกว่าคิดว่าเป็นเก้านั่นแหละ
งามปานแต่ง
เนาะแต่เบิ่งตัวหนังสือลูกกับในขันเนาะต่างกันว่า
ห้า
เขียนตัวหนังสือก็ว่างามในขันเนาะ
อืม
โอ้
สามสี่ห้า
อืม
โอ้แต่โต38มันติดกันได้พอ
อืม นั่นแหละ
ไหลเข้าหากันแล้วบ่
ติดกันแล้ว
ตัว 38มันติดกันไหม
แปดนี่ตั้งบ่จอนบ่ข้างบน
แปด สาม
ก็เป็นแบบนั้นพ่อ
สามแปดเจ็ดติดกันเนาะสี่ห้าสี่เก้านี่ติดกันอีกไหมพ่อ
อืม อืม
ได้ก็หากัน เอา
เจ็ด
ลมมันพัดเป็นอยู่ใส่มั้ง
มีสี่มีสามมีแปดมีเก้ามีเจ็ดแม่นบ่
ครับนี่ที่ว่าลูกเคยเฮ็ดมาเลขหามันจะบ่แอวยาวจั่งซี้แม่ก็ลูกสิว่า
อืม
อันที่ว่าเคยเฮ็ดแล้วได้เลขหาแอวจะบ่ยาว นี่แอวยาวโพดลูกว่าที่ว่าเป็นเลขเก้าเลขเก้าเปิดหัวไหม
ครับ
เลขเก้าเปิดหัวหัวเปิด
4398ว่าซั่นที่ผู้แสดงความคิดเห็นมาอยู่
43798
เพิ่นอาจสิบ่เห็นเจ็ดเด้บุ
43
เจ็ดบังอยู่มุมนี้เด้อพี่น้องนี่ครับ
เจ็ดอยู่ขอบ
เจ็ดอยู่ขอบนะครับ
แม่นเลขหาตัว ถ้ามักก็จับ
เลขอยู่หาตัว
ก้อนก็ได้
ให้ FC จับคู่ลองเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นจับคู่ก่อนไปหยิบลอตเตอรี่ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเลขขันน้ำมนต์นี่ที่ลูกเฮ็ดมานี่มันเข้าทุกงวดแม่
ยากนี่ว่าซั่น จับเอาตัวมักเจ้าของเด้อครับ
74
แม่นถ้า มักก็จับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้ ถ้าอยากให้ลูกจับให้น่ะลูกจะจับให้มื้ออื่นเด้อ
สิจับให้มืออื่นมันบ่
ลูกขอเบิ่งมื้อแลงนี่ก่อน
โอ้
เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดมื้อคืนนี่ก็สิเบิ่งต่อมันก็สิหนักเจ้าของโพด
ครับ
มันก็สิเมื่อยไปหน้าจังซี่นะ ลูกก็เลยว่าสิเบิ่งมื้อแลงนี่
เดี๋ยวสิลองจับลองเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งอยู่
แม่นแม่ก็จับก็ได้โยมพ่อก็จับเบิ่งก็ได้
ค่ะ สิ
แต่ว่าเลขคำนวณกับบนก็มี 48 48ในนั้นก็มี
อยู่ได้เหมือน
ค่ะ43ก็มี
แม่น43ก็มี แต่ว่าไว้ว่า68นี่ ไว้ว่า9กับ6ลูกจะย้ำอยู่ตลอดเนาะ ถ้ามีเก้าต้องมี 6ลูกจะย้ำอยู่ตลอดกันมี1ต้องมี0เลขปล่อยออกไปด้วยเลขอยู่ภูมินี้ประมาณนี้
ค่ะ เอาลองจับคู่เบิ่งก่อนเด้อ
คือว่า กับเลขฟันนั่นล่ะพ่อ934นั่นล่ะ
934 เด้อหลวงพี่เพิ่น
มัก
แม่นเพราะว่า
มัก 934
934สองตัวได้ป่ะนี่ค่ะ
สองตัวก็ที่เหลือก็87นั่นล่ะแม่
87
แม่น เพราะว่าลูกฝันที่ว่าเลขลอยมาลูกเห็น934แล้วมาเฮ็ดขันน้ำมนต์มีเลขเก้าเลข3เลข4อีกจังซี่นะ ก็เลยมัก ถ้าสิจับตามใจลูกลูกจะจับแบบนี้
ครับ
แต่เบิ่งมื้อแลงนะ ว่าจะได้ตัวใดลูกสิก็มื้ออื่นค่อยสิจับคู่ให้เขียนออกมาให้เบิ่ง
ครับ
จับได้ตัวใดแม่
จับได้หลายหลาย
แต่ว่าเกียรติเด้อ ตัวเกียรติเนี่ยหัวมุดอยู่ทั้งพี่เด้อพี่น้องพี่น้องอาจจะบ่เห็นหัวเกียรตินะครับ
อยู่ใส่ละปากกาแดง จับได้หลายอีหลี
มุดโอ้อยู่แก่
อย่าว่าหลายตัวเด้อ
ครับ
FC จับได้หลายอีหลี
มีแต่ตัวหมัก
นี่แหละที่ว่านั่นบ่อยากให้มันหลายตัวก็ ที่ว่าลูกจับบ่อยากให้มันหลายตัวก็มาเบิ่งใส่กับเลขคำนวณนี่ล่ะแม่ ว่าถ้าเฮาสิจับซับไปซับมาน่ะมันก็แม่นอยู่มันก็เปอร์เซ็นต์ที่ว่ากันพลาด
หลายอีหลี
ใช่ล่ะ
มันน่ะ
นี่หลายอีหลี
บ
มันหลาย
ูน
ถ้าซับไปซับมามันหลาย
หลายอีหลีแล้ว
นี่เต็มหน้ากระดาษเลย
ถ้าปุดปุด
เต็มมันแล้ว
ตัวใดก็มักคือมืด
ถ้าสิซับทุกตัว
เอา
เนาะแม่
น่ะมันหลายจ้ะแม่
กระจับเอาอยู่ในนี่เด้
แม่นถ้าสิซับทุกตัว
ยังจับบ่หมดอยู่ดินี่
แม่น
ตัวนี้ก็หาซื้อบ่ได้แล้วแม่เนี่ย
อืมอืม
กับตัวนี้เนาะเนี่ย
ตัวเนี้ย
เอฟซีนี่ล่ะมันมาแห้งอยู่นี่
บ่ได้แล้วเนี่ย
เอาจับหลายบ่เป็นหยังให้เพิ่นเลือกเอาเนาะ
เรียกเอาเรียกเอาแต่ว่าบ่มักก็บ่เป็นหยัง
แม่นเพราะว่า
บ่มาก็บ่เป็นหยัง
ที่ลูกบ่จับ <laughs> จับให้แม่ก็ได้อยู่ทุกตัวซับ กันน่ะก็ได้อยู่ แต่นั่นจะคัดให้มันน้อยลงน่ะคือว่าก็มาเบิ่งใส่เลขคำนวณนำ เบิ่งใส่เลขคำนวณน่ะเลข ฝันนำ มันจะเฮ็ดให้น้อยตัวลง
934มีบ่
นี่
เออ934กับ87ล่ะที่หลวงพี่เรามัก
แม่น
เอา
เน้นๆ
ถ้ามันจับตามใจลูกลูกจะ
เอามักบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิให้เพิ่นเบิ่งบ่มันคือหลายแท้
จับตัวนี้ จับแบบนี้ <laughs>
<laughs>
มื้ออื่นเดี๋ยวลูกเขียนให้ว่าจับคู่ใดมาคู่ใด
เอา เอาสิให้เบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ ที่รัฐมานี่เราคัดออกไปแล้วเอาขอมาเบิ่งใกล้ๆเด้อผู้
จับคู่ออกมาแล้วจนไล่ตาพี่น้อง มักกะจังค่อยเอาเด้อค่ะเด้อ แอดกะจับมาในเลขหาตัว
เอาใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งทั้งเทละข้างนะครับ เพราะว่าแอดถือกล่องอยู่3ตัวนะครับข้างหนึ่งเพจข้างหนึ่ง YouTube อีกข้างหนึ่งเป็นไทยนะครับ ไทยปกติเอาพี่น้องเอาทางเพจ บ่มักกับผ่านไปเลยนะครับ
ตัวขีดเส้นใต้ไว้สีแดงเด้อค่ะเด้อตัวเด่นเนาะ
ครับ แมน
ตัวเด่นตัวเด่นเพราะว่าเข้ากันกับเลขฝันหลวงพี่โต้งแล้วฝันว่าเลขร้อยมาดิ934น่ะ
แมน
บัดนี้มาอยู่ในน้ำตาเทียนน้ำในขันน้ำมนต์นี่ก็ได้ตรงกันก็มี เลข3ตัวนี่
ครับ เห็นชัดก็หรอครับพี่น้อง
เห็นอยู่ดอก
ทางเพจทาง YouTube ก็เห็นน้ำเนาะ
เห็นค่ะ สัญญาณเพิ่นชัดบ่ เข้ามาในนี้แต่เก่านี่
อยากอัพสัญญาณนะครับ
แม่นสัญญาณ
แม่นปลาหลาย
ตาหลาย
934 34กับ87นี่ล่ะตัวเด่นหลวงพี่เรามักแต่ว่าถ้าล่ออีกค่ะถ้าล่อมือแรงหลวงพี่ตรงเพราะเราสิ จับคู่ให้ สิบ่ได้หลายป่านนี้หรอกเราสิคัดออกมาคัดออกมามืออื่นค่อยมาเบิ่งบานนี้ อันนี้เอาให้พี่น้อง FC ไปเป็นการบ้านก่อนจับเอง
บ่ชัดจ้าว่าซั่น
นะคะ จับเองเป็นการบ้านก่อนลองจับเบิ่งตามใจเฮามัก แต่ว่าแอดกับมัก74นี่ล่ะ อันนี้ตามใจตัวเองเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแต่ว่าก็ ถูกเลขดังเพิ่นเนาะ
อ๋อพี่น้องแฟน
เลขดังมันจะซื้อยากกว่าเนาะแม่
ซื้อยากแล้ว
มืด
หลวงพี่
มืดมากเลยว่าซั่นเดี๋ยว ยับไปอีก